พี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องหมากลุ่มๆนั่นแหละ
หมากอะไรดี บ่หมากเอาไว้ซะนี่ซะเอาหมากน้อยนี่
อีพ่อว่าหมากลุ่มมื้อนี้แม่น้อยสิ
บ่หมากลงมาไว้นี่เอาหมากใหญ่ๆนี่
เด็ด
ปลา
มะม่วงอันหมากแรกเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ใหญ่มาสิ
มา
เอาไปกินอยู่
ยำยำเขาสิยำ
ยามกินพี่น้องสะโอนสิยาม
สบายดีจ้าพี่น้อง ไปน้องนัด
ไป อันตอนนี้ก็กำลังมุงหลังคาเด้อพี่น้อง
โอ้ยโต๊ะเบาผ้าก่อน
บ่ภาพ
สบายดีพี่น้องบ่พลาดอยู่
เอ้ยบ่แม่นดอกกระโดด <laughs> แม่ปุ้งสิเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นคนยำเนาะ
สบายดีพี่น้อง สั่งตำหมักยมกับบ่มีหมักยมหมักยมเฮาก็นานใหญ่ กำลังสัตว์ขึ้นละ
เลยสิยำบักม่วงกินเองพี่น้องเอ้ยสั่งตำมาพร้อม <laughs> น้องลุง
โต๊ะส่งมาก่อนเด้อ
น้องลุง สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
น้องทอง
สบายดีป้าเริ่มจะขอทุกคนนะจ้า
กินหยังนะ อืมศพบ่เหาะหรือว่ามัน ม่วงมันแหละแซ่บค่ะวะ สะโอนก็ซับบักม่วงเด้อพี่น้อง <laughs> อย่างซับทั้งเบิ่งผัวเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
มองแซ่บเลย มันกรอบเด้ออ้นเนาะ
มาหน่อยสีเด็ดบักม่วงกะซอใส่อีกสองหน่วยเพราะว่า
ม่วงนะมันโอ้ทุกทำมันนี่จ้ะโอ้ยหล่นเลยทุกเลยนี่เอาเอาเอาเด็กๆ ได้บ่ซอ
ได้บ่
ไปใส่
สองหมากพอ
สามหมากแล้วเผื่อไว้เลย เอาทุกอีกแล้ว
ฮะโก้ย ระวังเหยียบทางหลังเด้อ
นี่จะหมากตุ่มๆทุกเด้อพี่น้องเลย
อันนี้ก็สิเอาผงนัวสิเริ่มปรุงเลยเด้อจ้ะพี่น้องใส่ผงนัวเสียงแทรกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
บ่น่าเห็นเรื่อง
แม่น
มาทางเป็น ทำไมดีป้าลง
ใส่พริกป่นจ้า
เผ็ดเลยกันเผ็ดเลย
แนวละสอง
น้ำตาลพี่น้อง
ซั่วหมักม่วง
สบายดีอีกรอบจ้าพี่
นี่ก็น้ำ
หน้าทางดังคมนะจะอ้นที่ว่านั่นได้
น้ำปลาพี่น้อง
ไปไปไปเลย
ปลาแดกและกันน้ำปลาเด้อพี่น้องทิพรส
อืมเป็นตาแสบเนาะหอมเลยเด้หอมข้าวคั่วเลย
อืมทอยำเองแซ่บกว่าเฮาว่าเนาะ
แม่นดีกว่าไปซื้อเขาได้
หลายๆอีก
อืม
ซ้ำนี้เฮาว่าสิบบอกกะซาว
อืม เอาขนม
ฮ่าหอมหอมหอมพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมันนี้ชิมบังแซ่บออกมาหน่อย
อืม
ขาดยัง
คนคนคนข้าวคั่วแล้วก็ซิมเบิ่ง
อืม
<laughs>
เป็นก่อน
สบายดีพี่น้อง
ไปเป็นก่อนว่าเขาเหนื่อย
คุณผู้ชายเขาบอกกินบ่ผู้ชายเขาบอกกินบ่
ตำส้มตำมะม่วง
เหนื่อย
มาเด้อมาเด้อทางนั้นเด้อผู้ใดอยากเด้อ
สิบพัน
ผู้ใดจึง
พี่น้องเอ้ยตามสมนะ
ท้องก็อยากบ่
เห็นอยู่
เขามาแม่กันอยากกะ
อย่ามือก่อน
อยาก
เอา
ลองกินมันได้จังเนาะ
เออกินได้หมดความเป็นนัว
กระดูกหอยหรือบ่เปลืองแม่กินหยังก็บ่กิน
บ่กินเนาะน้องลงเนาะ เอาบ่นี่
แล้ว
แล้วรถไฟหอน
ท้องไปไหน
ทองไปล้างมือ
ไปล้างมือมากินนี่แล้วว่ะ
อืม
แม่กินหยังสิมาอยากนำนี่
นอกจากขนม
เออคันขนมคันหมักน้องน้อง
แม่แม่กินอันนี้แล้วเดี๋ยวพาไปชื่อเด้อ
น้องลง
ชื่อ
ชื่อแท็กซี่
นี่เด้นี่กินน้ำอันนี้นะแม่เนี่ย
อืมมันถูก
อืม
เอาละ พี่มานั่งพี่ท้อง
แม่สบายดีป่ะลูกคนเลยจ้า
เอามากินยังว่าสม
กิน
ไปลูกไปอย่ามองไปลูก ไปจะอย่ามาวนแม่ไป
เอาโทรศัพท์มามา
อย่ามันกวนนะโทรศัพท์เจ้าลง
เดนี่มาหน่อย
บ่เห็น
อ๋อโดนบ่เห็นซ้ำ
ชิมเบิ่งแล้วเขาตำอยู่
ไม่ชิม
หวาน ออกจาก ห้องอด ห้อง
คือกันเลย อันเดียวกัน
รสชาติเนาะ
เก็บ
เค็มเขาว่าหวาน
อ๋อ หวานเค็มๆ
เฮ้ย
อืม
กระโดดลงมา
ขึ้นมาได้
เมียดาว่าเจ็บตัวตกกันอย่างนี้หนาแล้วมึงพักแน่นี่ตกเจ็บกูเมียดาเลย
เมียมึง
อืม
ด่างเจ็บยัง
ตกมันเก็บแล้วเนาะ แซ่บอยู่มันหวานกันนะ
ภาพภาพรถ
เอาบ่จำม่วง มันเป็นตำเอง
อืมทอด
กินเลย
ทางนั้นเฮ็ดงานเป็นเฮ็ดงานแล้วผู้อาย
อืมครั้งนี้
ผู้อายเพิ่นน่ะ
อ๋ออันนาบอลี่เหรอ
บอดี้
อืม แล้วมันก็เป็นตะย่องเลย
ที่แล้วเลยเนาะ
อืมเฮ็ดให้
ในเงินเราบ่ ดูว่า
อืมจ้าง
เต็มเดือนเลย
จ้างเขาก็จ้างนะคันคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดเป็นเฮ็ดน่ะเขามักคนนั้น
ว่าง เฮ็ดงานเฮ็ดงาน
เฮ็ดหยุดๆหย่อนๆเนี่ยโอ้ เฮาคร้านเว้าคร้านปากเปียกคร้าน คร้านจ่มเฮาไผสิอยากจ่มก็โดกกระเดี้ยเนาะ อือ มันก็เมื่อยคือกัน เราดุ เมื่อยก็สอนลูกคือกันแหละ สอนบ่จื้อจักเทื่อเฮาก็เหนื่อยแล้วคร้านแล้วแหม
แม่
แบบนั้นแหละ
มีเหมือนเขาทำอะไรอะ น้ำพริกไปเกาะเขาเนี่ย มากินแล้วมากินแล้ว
สอนผัวก็ส่ำสอนลูก
ใช่
ไม่โพดละขาย
ไม่ได้ห่อเดียวห่อเดียว
คืนหน้าที่ก็สองห่อเนาะ
อืม
มันคือห่อไปจากอันนี้
ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่งอยู่
เฮ็ดเองก็ดีนะ
แม่นนะ
แซ่บ
หลายๆคน
หลายพอ
สามห่อห้าพัน
เอาเป็นถาดบางอย่างเลยเอาเนาะ มื้อหน้าเฮ็ดเด้อ ผมก็ไปกิน
ลวกกะหล่ำตำใส่
อืม
ซื้อก้อนเลือดมาใส่
ผักบุ้ง ต้มไม่ใช่ กินไก่เนาะ
แซ่บ
เอาอีกบ่ทอง เอาบ่เนี่ย อืมน้องทองเลย กินได้กินได้ฮะ
ใช่ไหม
เก่งเนาะนะ กินเผ็ดได้เซย
เขาเคยกินเนาะแต่น้อย
เออ พ่อเขาเนาะพาอึดหิวเขาก็ กินไม่หมดเลยยังกัน
นางลุงน่ะมันเลือกได้
โอ้เพิ่นเลือกได้โอ้เพิ่นเคยอยู่ใต้นำ
มีแต่อาหาร อันนั้น
ทานคือฝรั่ง
คันหมดเป็นขนมปอกขนมปังน่ะนั่งกิน กินเดี๋ยวเที่ยวกินอยู่เบิดมื้อคันเขาซื้อแซนด์วิชมาไว้
เออ
โอ้ย
หมดแซนด์วิชหมดข้าวจี่หมดขนมปังอ่ะ
เออ
เที่ยวกินเบิดมื้อ
มันแซ่บบ่
แล้วจังหน่อยใครกินจังหน่อยใครกินคันเอาซื้อน่ะมาไว้
แซ่บไหม
เออ
เขานี่บ่ต้องเลยคันซื้อน่ะมาไว้น่ะ
มันอิ่มได้น่ะไหน
บ่กินข้าวเลยแหละ
อืมมันอิ่มแทนเขานะ
บ่ให้กินก็ได้ข้าวน่ะ
แต่เขามีขนมปังอ่ะ ไว้แล้วคือ
เอาอย่างเลี้ยงเขาได้บ่ได้เนาะ
มักกินแนวอ่อนๆนะขนมปังมันอ่อนเลยค่ะ
มันไม่
กินมันนี่
รสแห้งพี่น้องมัน น้องอ้น แซ่บอยู่คันเฮาบ่เค็มปานใด เราเฮ็ดน้ำปลาลวกมันปลาแดกใส่ ปลาแดกก็บ่มี ตายเนาะ
สองบ่วง
อืม
โอ้ยเผ็ดเผ็ด
ถามว่าเปลืองบ่ บ่เปลืองดอกนางลุง
อืม
กินง่ายที่สุด
ไข่ดาวเอง
กินง่ายทอแต่ว่ากินน้ำผู้ใหญ่บ่ได้ซื่อๆ
ท้องไป
เราก็กินง่ายกินน้ำผู้ใหญ่ได้
กินน้ำมันได้กินแก้วก็ได้จุกก็ได้มาน้อยน้ำสักคน
สิยากไปจังไข่
เออน้ำเนาะเพิ่นเนาะ
บ่อยู่แล้วลูกสาวข่อยเอาไปเลยลุงเอ้ยมาน้ำให้แม่กินนะลูก
แซ่บบักม่วง
โอ้ยมันขึ้นหูดังเลยพี่น้องเพชรแห้งอะไรอันนั้นก็เพชรอันนั้นก็เพชร
ไข่ดาวฮอทดอก
เออง่ายแน่นอนนะฮะ
ขนมปัง หมูหยอง มะม่วงกะเพรา
น่ะง่ายเลยนะ โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง เพชรแห้ง
มะม่วงกวนมะขามกวนมะนัดกวน
มากกว่า
กินกับข้าว
อันนั้นได้เขาขายเป็นแก้วเยลลี่นี่อันยังก็ อันยังก็เขามา
ทาขนมปังโอ้แห้งมากอ่ะนะ
อันมาทาใส่ขนมปังอ่ะ นี่เขาขายในเซเว่นอยู่ไม่ได้อึดใจ
แยมเขาเอิ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันน่ะแยมอะไร ของนัดเขามีเป็นจอกเป็นจอก
แยมมังนัดแยมสตรอเบอรี่
แยมบักนัดแยมสตรอเบอรี่
บลูเบอรี่
อืม ผักนั่นน่ะก็เนาะเอามาทาใส่ขนมปังกิน
นมข้นเป็นเบิดเทะกระป๋องนะมันเล่นนมข้นกับ
แซ่บได้อ้น นมข้นอะไร
กับอะไรยัง ฟาร์มเฮาส์นะ มันทะตื่นมาแล้วมันทาลูก
นางไงให้ เขาเลยให้เอาผัวฝรั่งไปแล้วก็แบบ เอาอีหลีเนาะ
ฟาร์มเฮาส์นะเบิดแต่น้ำมันนะฟาร์มเฮาส์
คันผัว คันแม่นเฮาคนอันคนลาวเขาลุกมาหยังกินป่นกินแจ้วนั่นล่ะอ้อมกินแกง
ตื่นมาช่วยหน้าพาดแขวนี่ไปหาเปิดหาตู้เย็นหาฟาร์มเฮาส์
อืม
เผ็ดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
นมมาโหย
บรรยากาศสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม
เอา
กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อแม่น้อยด้วยพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแห้ง